ตี๋ยวมาชามาครึ่งชามแล้วก็ข้าวอีกจานแล้วก็เค้กไปอีกอันสองอันนะ
ไข่ต้มไข่ตุ้นหมด เลยใช่ไหม
หนูไก่เปาซัดเรียบ
เลี่ยง
ส่วนที่สี่
มันบอกหนูว่าไงรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวอะหนูจะอ้วกมันพูดอย่างเงี้ยแต่พอกิน
หนูปวดท้องไงหนูเมารถบ้างอะไรบ้าง
เบลเขาก็เบลเขาแบ่งให้เปา ก๋วยเตี๋ยว
ก็กินเยอะเลย
เขากินข้าวเขากินก๋วยเตี๋ยวเขาไปกินข้าวอีก
อืม
แต่หนูก็กินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเขาแบ่งให้เปาทั้งนั้น
หนูกินข้าวแล้วคอยก๋วยเตี๋ยวเขาก๋วยเตี๋ยวข้าวนี่ข้าวก๋วยเตี๋ยว แล้วป้าก็ข้าวอย่างเดียว
ป๋าไม่ได้ข้าวจ้ะ
ป้าไม่ได้กินอะไรเลย
กินหัวข้าว
กินอะไร กินข้าวไง
ยอดข้าวเนี่ย
ก็เหมือนกันก็เป็นแป้งๆเหมือนกันละมั้ง
เหล้าอะนะ
ฮะ
เหล้า
อ๋อหนูก็นึกว่าหนูถึงไก่
ก็ลืมต้มยำกินดีว่าไอ้เปาไม่อยู่
อืม
เดี๋ยวต้มยำ
ต้มยำเลย
ยำปลาหมึก
ต้มยำช้าง
ปลาอินทรีหน่อยแล้วก็เดี๋ยวใส่ปูหน่อย ทำน้ำก็ห้าไม่แล้วว่าทำน้ำแล้วเดี๋ยว ปูใส่ทีหลังได้ ปูสักสองตัวพอ
ต้มยำปูเหรอ อยากกินต้มยำปูเหรอ
แล้วเดี๋ยวใส่ปลาหมึกสักหน่อยนึงเลยตักแล้วก็ใส่ปลาอินทรีหน่อยต้มยำน้ำข้นใส่พริกเผาอะ
เออ
แซ่บ
ต้มยำทะเลอ่ะ ไอเปาไม่อยู่ใช่ป่ะ
เอา
ๆใช่
อร่อยเลย
เปาไม่อยู่ต้อง
นั่งนอนทับรีโมทน่ะ
ไม่ได้ทับค่ะ
เหรอ
รีโมทอยู่นู่นค่ะ
เปาไม่อยู่ต้องทำกินดี
เอาอยู่ที่
ๆปล่อยเปามาก็ทำให้ดี
ป๋ารักเองนะเปา ป๋ารักเอง
เปาไม่อยู่จะทำปูอร่อยอร่อย ปลาหมึกลอยๆต้มยำทะเล
หนูก็จะไม่ทำให้ปลากิน
ใส่กุ้งไม่ทำอะไร
ไม่ทำ ไม่ทำอะไรดี